ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้มีให้กัน 4 คู่ครับเป็นทางด้านของ4ลีกดังจากยุโรปนะครับคู่แรกครับไฟบวกครับเปิดบ้านรับการเยือนของโวล์ฟบวกในบุนเดสลีกาครับลาลิก้าของสเปนเป็นซัสเซาโลครับกับทางด้านของมอนซ่าทีมกลางตารางเจอกันนะครับลาลิก้าของสเปนครับศึกหนีตายครับน่าจะสนุกทีเดียวนะครับเป็นทางด้านของคาดิสครับเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัล บายาโดลิดคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับโอลิมปิกลียงยงลงเป็นยิงวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโมนาโกนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ VIP ให้ไว้เป็นทางด้านของยูเว่นะครับไปเยือนแล้วก็รองที่ราคาปอปอคู่นี้ยูเว่ออกนำก่อนนะครับ1-0ครับเพียงไม่ถึง5นาทีเซบีย่าตามตีเสมอได้ต้องต่อเวลาพิเศษนะครับใน90นาทีเสมอกันไป1-1คู่นี้กินหูไปนะครับก็ยังรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับทางด้านของ VIP ของเรานะครับทางด้านของสเต็ปนะครับให้ไว้3คู่นะครับมีทางด้านของ BK ฮักเคนนะครับโคเปเฮเกนแล้วก็ทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับฮักเคนครับชนะค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับครึ่งแรกเนี่ยไป 2-0 แล้วนะครับครึ่งหลังมาบวกอีก2ประตูบอปี้ตามตีไข่แตกได้1ลูกนะครับฮักเคนชนะไปท่วมท้น4-1นะครับเป็นต้นขั้วที่ดีเลยครับคู่2เป็นทางด้านของโคเปเฮเกนนะครับเอาตัวรอดไปได้นะครับชนะมาที่1-0คู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อที่โคเปเฮเกนนะครับก็ได้หูมาข้างนึงนะครับสมทบในสเต็ปไปมาลุ้นกันที่คู่สุดท้ายก็เป็นทางด้านของเฟเนบาเช่ครับเปิดราคามาที่1ลูกนะครับคู่นี้ให้ต่อที่เฟเนบาเช่ก็จังหนับรับตังกันไปแบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสำหรับทางด้านของสเต็ปของเรานะครับเฟเนบาเช่ก็ชนะไปแบบท่วมท้นครับ3-1นะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับอยากรับทรรศนะเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดครับ @100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสนับสนุนช่องทางธรรมชาติของเราด้วยนะครับมาติดดาว VIP กันนะครับมีทั้งข้อมูลดีๆมีทั้งทีเด็ด VIP ครับสามารถทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้ครับ ตี 1:30 บุนเดสลีกาของเยอรมนีครับไฟบวกเปิดบ้านรับการเยือนของโวล์ฟบวกนะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดครับเป็นทางด้านของโวล์ฟบวกครับถล่มไปถึง6-0นะครับในบ้านของไฟบวกนัดล่าสุดไฟบวกชนะไปครับ3-2สกอร์สูงมา2นัดแล้วนะครับเกิน5ลูกไปเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ นัดนี้จะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันนะครับสำหรับฟอร์มของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านไฟบวกแพ้มา3นัดติดครับนัดล่าสุดไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับแพ้ถึง 4-2 ก่อนหน้านั้นแพ้ RB ไลป์ซิกครับคาบ้านนะครับ1-0ในเดเบโพคาก็แพ้ RB ไลป์ซิกครับถึง5-1ที่ชนะล่าสุดก็คือไปเยือนทางด้านของโคโลนครับเกมในบ้านที่ชนะล่าสุดก็คือชนะทางด้านของชาเก้ครับ4-0ทางด้านของวอล์กบวกบ้างนะครับฟอร์มดีต่อเนื่องครับมีสะดุดกันบ้างที่เจอทีมใหญ่นะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป 2-1 ก่อนหน้านั้นเกมเยือนนะครับนัดล่าสุดของเกมเยือนด้วยนะครับแพ้ดอร์ทมุนด์ไปถึง 6-0 นะครับ ในบ้านเนี่ยก็ยังไว้ใจวอล์กบวกได้อยู่นะครับเกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะก็ชนะโบคุมครับ5-1เลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้นี่ฟอร์มฮอตจริงๆนะครับทางด้านของโวล์ฟบวกยิงกระจุยกระจายพอสมควรนะครับทางด้านของไฟบวกก็ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่ครับเปอร์เซ็นต์การชนะโอกาสชนะวันนี้ให้ไปอยู่ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านครับโอกาสชนะถึง 58% นะครับทีมเยือนอยู่ที่ 25% นะครับแต่ทางด้านของราคาออสเนี่ยไฟบวกยังแพงอยู่นะครับอยู่ที่ 2.3 เท่านะครับโวล์ฟบวกยังดูดีกว่าในราคาออสนะครับอยู่ที่ 3 เท่านะครับตารางคะแนนครับทางด้านของเจ้าบ้านไฟบวกครับอยู่ที่อันดับ 5 นะครับ 32 นัดมี 56 คะแนนยังถือว่ามีลุ้นนะครับที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตามหลังยูเนียนเบอร์ลินอยู่ 3 คะแนนทางด้านของโวล์ฟบวกครับอยู่ในโซนบอลถ้วยเล็กนะครับ 32 นัด 49 คะแนนคะแนนเนี่ยเท่ากับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่น แฟรงก์เฟิร์ตตามมาอีก 3 คะแนนครับไมล์ตามมา 4 คะแนนยังต้องยึดพื้นที่ถ้วยยุโรปถ้วยเล็กไว้ได้อยู่นะครับทางด้านของโวล์ฟบวกนะครับมีแรงจูงใจเหมือนกันทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าบ้านวันนี้ไม่มีตัวหลักอย่างทางด้านของเยเล่นะครับทางด้านของโวล์ฟบวกเนี่ยขาดตัวหลักไป 3 คนนะครับวันนี้ครับเจ้าบ้านมาในรูปแบบ 4-2-3-1 ครับจัดทัพ 11 ผู้เล่นตัวจริงกันมาในวันนี้นะครับ ที่ฟอร์มดีๆฟอร์มเด่นๆก็มีทางด้านของวิเซนโซเกฟูนะครับ playmaker อย่างทางด้านของเกลอลิชนะครับรวมถึงกองหน้าอย่างโฮเลอร์ด้วยนะครับทางด้านของโวล์ฟบวกครับที่น่าสนใจก็มีทางด้านของฟิลิกนะครับฟิลิกแนมชานะครับทางด้านของกองกลางเหมือนคล้ายๆกับลิโบโลอีกคนนึงก็คือทางด้านของอาโนนะครับ ที่ยัง ฟอร์มยังดีในช่วงนี้ครับวันนี้เนี่ยทางด้านของโวล์ฟบวกนี่ก๊อปปี้ แผนการเล่นของเป๊ปโกเดล่ามาเลยนะครับจัดเกมรุกมา 6 ตัวนะครับโอ้โหถือว่านัดนี้มาเปิดเกมแน่นอนนะครับไปดูราคากันต่อเลยครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับเปิดราคามาที่ ราคาปปครับน้ำเต็มนะครับทางด้านของโวล์ฟบวกเนี่ยราคาเกือบเกือบน้ำ-10นะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้หน่อยก็ดีนะครับ2ลูกครึ่งควบ3อยู่ที่น้ำ-10ครับ2ลูกครึ่งอยู่ที่น้ำบวก10สกอร์สูงครึ่งแรกครับน้ำเกือบขาวนะครับ 0.79 ในราคา1ลูกเต็มคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับดูจากแผนการเล่นแล้วนะครับ pressing สูงเนี่ยของโวล์ฟบวกวันนี้จะทำอะไรทางด้านของไฟบวกได้หรือไม่นะครับการเอาตัวรอดของผู้เล่นไฟบวกยังดูดีนะครับเล่นในบ้านด้วยราคาเปิดมายังไม่ขาดเท่าไหร่เพราะว่าทางด้านของอันดับเนี่ยใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ฟอร์มทางด้านของไฟบวกในช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาครับชี้ไปที่ทางด้านของโวล์ฟบวกครับน่าจะไม่แพ้ในนัดนี้นะครับเก็บ1แต้มออกจากรังของไฟบวกได้ครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่2ข้ามไปที่อิตาลีนะครับเป็นซัสซูโลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนซ่า 1:45 นาทีนะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดครับเป็นทางด้านของการเสมอกันในบ้านของมอนซ่ามาครับ1-1ในบ้านของซัสซูโลล่าสุดเจอกันย้อนไปนู่นเลยครับปี 2010 ซัสซูโลชนะไป3-1นะครับในโคปาอิตาเลียผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับซัสซูโลมีแค่1แต้มจาก3นัดที่ลงสนามไปนัดล่าสุดไปเยือนอินเตอร์ก็แพ้ไป 4-2 ก่อนหน้านั้นเสมอกับโบโลญญาครับในบ้านใน 1-1 ไปเยือนลาซิโอแพ้ 2-0 นะครับชนะในบ้านล่าสุดก็คือชนะเอมโปลีครับ2-1 มีใบแดงด้วยนะครับทางด้านของมอนซ่าครับช่วงนี้นี่ฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ6นัดหลังเนี่ยชนะ 4 เสมอ 2 นัดล่าสุดในบ้านชนะนาโปลีมาได้ด้วยนะครับ 2-0 ก่อนหน้านั้นเกมเยือนไปเยือนโตริโน่ครับยันเสมอได้ 1-1 เจอกับโรม่าก็เก็บได้1คะแนนนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะเนี่ยชนะสเปเซียนะครับ2-0 เก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับ จัดหนักทางด้านของฟิออเรนติน่ามา 3-2 ครับชนะอินเตอร์อีกต่างหากนะครับถือว่า คุณภาพมอนซ่าช่วงนี้ครับน้ำแรงทีเดียวนะครับใครจะเอาเรือขวางบ้างนะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของซัสซูโลนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะครับเอ็นเอียงมาทางด้านของทีมเยือนนะครับอยู่ที่ 38% เจ้าบ้านอยู่ที่ 35% ถือว่ายังสูสีอยู่นะครับในคู่นี้นะครับตารางคะแนนครับซัสซูโลอยู่อันดับที่ 13นะครับ35 นัด 44 คะแนนถือว่าปลอดภัยนะครับ อยู่ค่อนๆท้ายๆตารางแต่ คะแนนที่ห่างเนี่ย ไม่ตกชั้นแน่นอนครับเลือกอันดับเท่านั้นนะครับที่เบียดบี้สูสีกันก็มีทางด้านของอูดิเนเซ่โบโลญญาโตริโน่นะครับรวมถึงทางด้านของมอนซ่าด้วยห่างกันแค่ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับมอนซ่าอยู่อันดับที่ 9 35 นัด 49 คะแนนนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยเจ็บไป 2 คนนะครับตัวหลัก รอเช็คความฟิตอีก 2 ทางด้านของทีมเยือนรอเช็คความฟิตเนี่ยเพียบเลยนะครับถ้าลงไม่ได้นัดนี้เนี่ยโอ้โหเสียหายนะครับอาจจะเป็นบอลตกเป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านครับมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับเน้น false nine เป็นหลักนะครับใช้ทางด้านของการทำเกมรุกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับทางขวาอย่างเบลาดี้นะครับช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีขึ้นมานะครับทางด้านของมอนซ่าครับ ลุ้นอาการบาดเจ็บหลายคนนะครับที่โชว์มาในผังเนี่ยมาในรูปแบบ 3-4-2-1 นะครับ ใช้กลางถึง 5 ตัวนะครับวันนี้เนี่ยทำเกมรุกนะครับฟอร์มดีๆก็มีทางด้านของพาซิน่าครับโลวาล่านะครับโลเวลล่านะครับรวมถึงทางด้านของอากุสโตด้วยนะครับหนักไปทางด้านของฝั่งซ้ายนะครับ ทางด้านของมอนซ่าไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของซัสซูโรครับเปิดราคามาที่ราคาปปครับน้ำ-10จับกินค่าน้ำนะครับคู่นี้แล้วก็ราคาเนี่ยขยับขึ้นนะครับของซัสซูโรมีอะไรแปลกตาแปลกใจอยู่ด้วยนะครับในคู่นี้เนี่ยมอนซ่าฟอร์มดีมาตลอดนะครับซัสซูโรทีมอันดับล่างกว่าเล่นในบ้านก็จริงนะครับฟอร์มไม่ดีแต่มาเป็นทีมต่อ คู่นี้น่าจับตามองนะครับแต่ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อว่ามอนซ่าครับน่าจะเก็บคะแนนได้นะครับสกอร์สูงที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้ก็ทดสกอร์สูงกันไว้สักหน่อยนะครับ2ลูกครึ่งควบ3น้ำ-10 2ลูกครึ่งอยู่ที่น้ำบวก10นะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่น้ำ 0.79 ครับถือว่าน่ารักน่าลุ้นทีเดียวนะครับในราคาสูงของคู่นี้นะครับเปิดเกมแรกกันแน่นอนนะครับทางด้านของซัสซูโรกับมอนซ่านะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเล่นเพื่อ entertain คนดูเท่านั้นนะครับราคานี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่มอนซ่าครับราคาปปครับน้ำ-10สวยๆนะครับ รอกินหูนะครับสำหรับคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันอีก1คู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของลาลิก้าของสเปนคาดิสวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรอัล บายาโดลิดตี 2ตรงครับบ้านของคาดิสวันนี้นะครับผลงานล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นทางด้านของคาดิสเฉือนเอาชนะมาได้ครับ1-0ในบ้านของเรอัล บายาโดลิดด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกันมาถึง3นัดนะครับสกอร์ต่ำทั้งหมด4นัดนะครับล่าสุดนะครับถือว่าคู่นี้ไม่ค่อยยิงกันเท่าไหร่นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเพิ่งแพ้ทางด้านของมายอร์ก้ามาในเกมเยือนนะครับก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดแพ้มาถึง 5-1 ที่ชนะเนี่ยชนะในบ้านนะครับชนะบาเลนเซียไป2-1ครับทางด้านของเรอัล บายาโดลิดแพ้มา4นัดติดครับยิงไป4ลูกก็จริงนะครับแต่แพ้มาถึง4นัดติดนะครับแพ้ล่าสุดเนี่ยแพ้เซบีย่าครับ 3-0 ก่อนหน้านั้นแพ้ราโย 2-1 ครับแพ้แอตเลติโกมาดริด 5-2 นะครับ แพ้บาเลนเซียเกมเยือน 2-1 ที่ชนะนัดล่าสุดก็คือชนะในบ้านนะครับชนะเกียโรนาไป 1-0 เกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะก็ชนะทางด้านของบิยาริวครับ2-1นะครับเปอร์เซ็นต์การชนะตีออกมาครับแปลกตาแปลกใจทีเดียวนะครับเป็นทางด้านของทีมเยือนเนี่ยโอกาสชนะถึง 43% นะครับทางด้านของเจ้าบ้านอยู่ที่ 45% นะครับ ราคาออส 2.2 กับ 3.4 ถือว่านัดนี้เกม ของทีมเยือนเนี่ยอย่างเรอัล บายาโดลิดอาจจะมีประตูนะครับตารางคะแนนครับคู่นี้หนีตายกันนะครับทางด้านของคาดิสอยู่อันดับที่ 16 อันดับเหนือกว่าแต่คะแนนเท่ากันนะครับ34นัดมี35คะแนนเท่ากันเลยนะครับทางด้านของเรอัล บายาโดลิดอยู่อันดับที่17ห่างจากเคตาเฟ่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นคู่นี้ถ้าจบเสมอถือว่าเสียหายนะครับของทั้งคู่ครับ มันต้องมีคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ มันต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับที่ต้องชนะนะครับก่อนทางด้านของคาดิสกับเรอัล บายาโดลิดก็มีทางด้านของอัลเมเรียบาเลนเซียนะครับเซลตาบิโก้นะครับ ที่ยังต้องลุ้นหนีตายกันจนถึงนัดสุดท้ายนะครับ ถ้าใครชนะเนี่ยขยับขึ้นไปไกลเลยนะครับขึ้นไปอยู่เหนือบาเลนเซียนะครับคู่นี้นะครับทางด้านของคาดิสครับถือว่าได้เปรียบนะครับเล่นในบ้านนะครับผู้เล่นของทั้งคู่ครับ11ผู้เล่นตัวจริงของคาดิสครับมาในรูปแบบ 4-4-2 นะครับอายุเฉลี่ยนามค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ30 up กันหมดเลยนะครับเกือบเกือบหมดนะครับ 4-4-2 ของคาดิสเนี่ยเป็นบอล direct นะครับส่วนมากนะอยู่ในสเปนแต่ยังเป็นบอล direct อยู่ทางด้านของเรอัล บายาโดลิดนะครับเป็นทีมจากสเปนนะครับมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับกองหน้าวันนี้เนี่ยคะแนนค่อนข้างที่จะ drop ไปเยอะนะครับตัวแดงทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเคนเนดีนะครับที่เหลืออยู่กันครบครับต้องรอลุ้นอีกทีนะครับทางด้านของเรอัล บายาโดลิดวันนี้ถือว่าทีมเนี่ยสมบูรณ์กว่านะครับไปดูราคากันต่อครับเป็นคาดิสครับเปิดราคามาที่ราคาปปครับน้ำ-10บายาโดลิดอยู่ที่น้ำเต็มนะครับถือว่าน้ำค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียวสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้ให้สกอร์ต่ำไว้นะครับที่2ลูกครึ่งน้ำบวก10นะครับสกอร์ครึ่งแรกนะครับอยู่ที่1ลูกเต็มน้ำล้นนะครับสกอร์ต่ำอยู่ที่น้ำบวก10ถึงน้ำขาวนะครับทางด้านของเรอัล บายาโดลิดในช่วงหลังแพ้มาหลายนัดก็จริงนะครับแต่วันนี้เนี่ย ฟอร์มทีมมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กว่าคาดิสครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองไปที่เรอัล บายาโดลิดครับราคาปปหรือครึ่งลูกครับถึงน้ำจะบวก10แต่ก็น่าจะกินเต็มได้นะครับในคู่นี้ครับจบท้ายน่าจะจบที่เสมอครับ จังหนับรับตังกันอีก1คู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับข้ามกันไปที่ฝรั่งเศสครับลีกเอิงของฝรั่งเศสวันนี้ลียงนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนาโกตี 2ตรงครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของโมนาโกครับชนะในบ้านใน2-1ที่เหลือก็เป็นทางด้านของบ้านใครบ้านมันแหละครับมีเกมเดือดๆอยู่ในฤดูกาลปี 2021 นะครับเจอใบแดงกันถึง 5 คนในบ้านของโมนาโกลียงชนะไป3-2ลียงในบ้านนัดล่าสุดชนะโมนาโกไป 2-0 นะครับคู่นี้เนี่ยเป็นคู่รักคู่แค้นกันเลยนะครับในลีกเอิงนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ ลียงบุกไปเยือนเกอร์มงฟุตนัดล่าสุดนะครับแพ้มา 2-1 ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้าน ชนะมงปิเย่ไปถึง 5-4 ครับสกอร์นี่อย่างสูงเลยนะครับ เกมเยือนของลียงเนี่ยไปเยือนสตาร์บุกก็ชนะได้นะครับโดนใบแดงมาด้วย2-1ทางด้านของโมนาโกบ้างครับนัดล่าสุดเสมอกับลิวไปนะครับทีมหัวตารางเจอกัน 0-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือนองเช่ชนะได้ 2-1 แพ้มา 2 นัดติดนะครับแพ้มองปิเย่แพ้ลองนะครับเกม0นะครับ 3-0 4-0 โดนถล่มวันไหนเล่นดีเนี่ยก็โอ้โหชนะได้ทุกทีมเหมือนกันนะครับทางด้านของโมนาโกวันไหนที่เล่นไม่ดีเนี่ยไม่เอาอะไรเลยนะครับโดนบุกถล่มอยู่ฝั่งเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เดาใจลำบากเดายากครับสำหรับทางด้านของโมนาโกนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะโอกาสชนะนะครับอยู่ที่เจ้าบ้านครับที่ลียงนะครับโอกาสชนะสูงถึง 48% นะครับราคาออสอยู่ที่ 2.25 ทางด้านของโมนาโกครับอยู่ที่ 2.88 นะครับอัตราออสเนี่ยใกล้กันแต่เปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยให้ไปทางด้านของลียงสูงทีเดียวนะครับตารางคะแนนครับโมนาโกอยู่อันดับที่4นะครับ35 นัดมี65 คะแนนทางด้านของลียง35 นัดมี66 คะแนนนะครับมี56 คะแนนนะครับอยู่อันดับที่ 7 โมนาโกวันนี้ถ้าชนะนะครับก็ยังไม่ขยับอะไรมากมายนะครับยึดตำแหน่งพื้นที่บอลยุโรปยูโรป้าอยู่นะครับทางด้านของลียงยังต้องลุ้นอยู่นะครับตามหลังลิวอยู่ 4 คะแนนถ้านัดนี้ชนะขยับเข้าใกล้เหลือ 1 คะแนนนะครับก่อนที่ลิวจะลงเตะสุดสัปดาห์นี้นะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านนะครับมาค่อนข้างที่จะเต็มทีมนะครับขาดกองหลังตัวหลักอย่างเจโรมโบเต็งตัวเก่า 1 คนนะครับที่เจ็บที่เหลือรอเช็คความฟิตแค่คนเดียวนะครับทางด้านของทีมเยือนโมนาโกนะครับขาดเกลสันมาตินนะครับมาแลงซานะครับจีนส์ลูคัสนะครับแล้วก็คามาล่าครับที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่11 ผู้เล่นตัวจริง line up ขึ้นมาครับลียงเนี่ยอยู่เปิดมาในแผน 3-4-1-2 นะครับใช้ กลางเนี่ยถึง5ตัวนะครับกองหน้าเนี่ยใช้หน้าคู่ครับมีทางด้านของลากาเซตครับนำทีมนะครับ วันนี้นะครับทางด้านของโมนาโกครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับหลัง4ตัวครับกลางอัดมา5ตัวใช้ทางด้านของคู่กลางรับนะครับอย่างโฟฟาน่ากับทางด้านของมาตาโซนะครับมีทางด้านของโกโลวินครับเป็น playmaker นะครับหน้าเป้าใช้บูดูนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของลียงครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับน้ำเต็มโมนาโกอยู่ที่น้ำ-10นะครับสกอร์สูงเนี่ยขึ้นไปนู่นเลยครับ3ลูกนะครับคู่นี้เนี่ยทั้งได้ทั้งเสียเนี่ยสูสีกันเลยนะครับสกอร์เนี่ยยิงก็คมนะครับแต่ก็หลังเนี่ยก็เสียกันค่อนข้างจะเยอะ3ลูกน้ำขาวเลยนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับลียงวันนี้ครับมาเปิดเกมบุกแน่นอนครับไม่มีอะไรจะเสียนะครับชนะก็คะแนนก็ขยับเข้าใกล้โซนยุโรปมากขึ้นนะครับทางด้านของโมนาโกถือว่าไม่ค่อยจะมีลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากมายเท่าไหร่นะครับคะแนนค่อนข้างที่จะห่างทีมอันดับบนกว่าคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับโมนาโกเล่นเกมเยือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องลองเสี่ยงดูเลยครับแต่วันนี้เนี่ยใจเนี่ยชอบทางด้านของลียงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่ลียงครับราคาปปครับจังหนับรับตังกันในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับไปทบทวนกันอีกทีนึงนะครับก่อนจากนะครับครบจบ4คู่วันนี้นะครับคู่แรกครับไฟบวกกับโวล์ฟบวกนะครับคู่นี้ไฟบวกเปิดราคามาที่ปปกับครึ่งลูกนะครับคู่นี้น่าจะเป็นโวล์ฟบวกครับเก็บคะแนนไปได้ครับไฟบวกช่วงนี้เนี่ยยังค่อนข้างที่จะช็อตทีเดียวนะครับให้รองที่โวล์ฟบวกครับราคาปปหรือครึ่งลูกครับ คู่2ครับซัสซูโลกับมอนซ่านะครับฟอร์มต่างกันลิบลับเลยนะครับซัสซูโลในช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านเปิดราคามาต่อนะครับราคาค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียวรอราคาก่อนเตะอีกทีถ้าไหลไปทางไหนเนี่ยก็ค่อยสวนกันอีกทีนึงก็ได้นะครับแต่คู่นี้ให้รองที่มอนซ่าครับซื้อฟอร์มของมอนซ่าไปนะครับในคู่นี้ครับรองราคาปปครับรองมอนซ่าครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของคาดิสกับเรอัล บายาโดลิดนะครับคู่นี้เนี่ย ต้นคลิปก็อาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งแต่พอมาดูดีๆแล้วเนี่ยครับทางด้านของคาดิสเนี่ย ต้องชนะเท่านั้นแต่คู่นี้ชอบไปที่บายาโดลิดครับคาดิสเต็ปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหลายคนทีเดียวให้รองที่บายาโดลิดครับราคาปปครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับลีกเอิงนะครับลียงลงเป็นยิงเนี่ยวันนี้เนี่ยน่าจะยิงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ลียงครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ครับให้ต่อลียงราคาปปครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด4คู่ค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราใน YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลานะครับก็ขอฝากไว้หนึ่งช่องทางครับช่องทางธรรมชาติของเรานะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดครับ @ ครับ 100RA นะครับ มีบทวิเคราะห์มีทรรศนะเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามได้ทักทายกันเข้ามาได้พูดคุยพูดเล่นกันได้นะครับว่าพี่ๆท่านไหนเป็นแฟนบอลฝั่งไหนวันนี้จะเป็นยังไงนะครับทักกันเข้ามาได้นะครับเรามีแอดมินตอบกลับอยู่นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ